สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับผมทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ งวดประจำวันที่ 23 นะครับเดือน 7 2567 นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับผม แนวทางของเรานะครับพี่ๆวันที่ 22 วันจันทร์เนาะ เช้านะครับผมให้ 3 กับ 9 ไปผลที่ออก 4 5 7 กับ 68 นะครับพี่ๆเน้น 98 เนาะเข้ามา 68 นะครับก็ ในรอบนี้หลุดไปนะครับไม่มาเช้า VIP นะครับ ส่วนใน รอบบ่ายนะครับพี่ๆบ่ายก็ ผลที่ออก 020 กับ 72 เนาะผมให้ 3 กับ 7 นะครับพี่แต้มเดียวเนาะ มา 37 ให้เราก็ไม่ได้นะครับก็ 3 ไม่มาใครเอา 7 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 72 นะครับ ก็มาเป็นเพียงแค่เลขเด่นนะครับในรอบ VIP เนาะ ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับในรอบเช้าเนี่ยถือว่ามาเด้งๆนะครับแต่ว่าบ่ายนั้นหลุดนะครับผม เช้าให้ 3 กับ 8 ผลที่ออก 3 8 1 9 8 นะครับของเราใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างแต่ว่า3เนี่ยเขาไปอยู่หลักร้อยนะครับ3ตัวเนี่ยผมเสียดายนะครับผมเน้น 31 กับ 38 นะครับ ไม่รู้ยังไงนะครับผมชอบเลขหามเนาะให้ไป 838 นะครับถ้าเกิดเป็น 831 เนี่ย มีลุ้น3ตัวเลยนะครับพี่ๆเนาะ ก็ของเราเนี่ย3ไม่มานะครับเพราะว่า3ไปอยู่หลักร้อยเนาะใครเอา8ไปวิ่งไปรูดเข้าทั้ง 8998 แล้วก็ 81 นะครับพี่ๆ ก็ถือว่ามาเด้งๆเลยในรอบหุ้นเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายให้2กับ5ผลที่ออก 90079 นะครับอันนี้ของเรา ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะ ก็สรุปแล้วนะครับ VIP มาแค่เลขเด่นรอบบ่าย รอบปกติในรอบเช้านั้นมาตัวเจาะนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะ ก็ ยินดีกับ พี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผม ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ในรอบเช้านะครับพี่ๆ VIP เช้าเนี่ยผมให้ไปที่เลข2กับเลข6สายรูดให้ไปที่เลข6เลข2นะครับผม25 27 28 64 67 68 3ตัวนะครับผมให้ไปที่628นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผม บ่ายผมให้ไปที่ 9 กับเลข 5 นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข 5 นะครับผม 50 52 57 90 92 97 3 ตัวให้ไปที่ 950 นะครับผม นะครับแนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับในรอบ VIP เช้าบ่ายเนาะท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับ ในรอบหุ้น เช้าเนี่ยผมให้ไปที่เลข 4 กับเลข 6 นะครับพี่ๆผมเขียนเลข 8 ขอโทษด้วยดูผิดนะครับ เป็นเลข 6 สายรูดนี่ให้ไปที่เลข 6 นะครับ 63 67 68 43 47 48 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 4 6 7 นะครับผม อันนี้ในรอบเช้าปกตินะครับ นะครับผมรอบเช้าประมาณนี้นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายเนี่ยผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 สายรูดให้ไปที่เลข 6 03 07 09 63 67 69 3 ตัวให้ไปที่ 0 6 3 นะครับ 63 69 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผมเนาะหรือว่าท่านใดชื่นชอบในรอบ VIP ก็ นะครับ นี่เลยนะครับหรือว่าท่านใดชอบ VIP เนาะก็แคปหน้าจอไว้นะครับพี่ๆ วันนี้เนาะก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับขอให้มีโชคในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับพี่ๆหรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผม นะครับ ก็คลิปนี้นะครับขอให้พี่ๆโชคดีนะครับผมกราบสวัสดีครับ